ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เธอหน้าเธอปลอมอ่ะ
จะหลุด เธอนะปลอมมากกว่าฉันเนี่ย
เธอค่ะ
เดี๋ยว
เธอ
คิวเธอ
อ่ะ
วันนี้ผมแม่สวยจัง
ปลอมมากกว่าฉันอีก
เดี๋ยว
วันนี้ผมแม่สวยจัง
เธอ
อ๋อวันนี้เป็นฝรั่งเศส
รูปเธอ อยู่หลังบ้านเนี่ยเธอปลอม
อะไร
เธอมาไกลมาก
โอ๊ย
เธอไปดูตีท้ายครัวเธอไปดูตีท้ายครัวรูปที่มีบิวอยู่หน้าเธอคนละคนละค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คิวไปชงเล่นเดี๋ยว
ตกสลบสลายออกไปเลยคิว
แล้วพี่บุ๋มบอกไปป้า คิวดูหน้าแม่ฉันสมัยก่อนสิ
แม่สวย
อุ้ยตายแล้วบุ๋ม
ไปดูตีท้ายครัวที่แม่สมัยก่อนที่นั่งกับบิวอ่ะแม่เหมือนคนละคนเลยอ่ะแม่
อุ้ยยุ่งอะไรกับฉันล่ะแล้วคิวล่ะ
คิวกินกาแฟนี่
คือ แม่คือสโลแกนเขาว่าอะไรป้าเกิดใหม่ในร่างเดิม
ฉันสวยตั้งแต่เด็กฉันสวยตั้งแต่เด็ก
แม่ใส่วิกหรือเปล่า
ผมยังปลอมเลยเอาอะไรมาแท้เอ้ย
โอ๊ ยคิว
ไม่ การที่ใส่วิกมันเป็นดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปตัดผม
แล้วเราไม่ต้องหนีผมใส่หมวกเลย
ใช่เราไม่ต้องไปทำผมให้
อ่ะ
อ่ะ
เมื่อยนึกออกปะ
อันนี้นอกเรื่องนี้นะคิวนะ
แล้วแม่เราไปอันนี้น้ำเย็นนะคะแม่พูดไปก่อน
การ ที่เราเนี่ยรู้จักปรุงแต่งรู้จักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้มีอะไรใหม่ๆจริงไหม
เดี๋ยวว่าแม่บอกว่า แม่ดีสวย
จริงแม่
คิว เหมือนกับเราได้พัฒนาร่างกายคนชอบถามว่า
แม่สวยมาก
เดี๋ยวเขาห้ามพูดมีอะไรในปากมันดูไม่สุภาพ